มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เด็กขา เจอครูรา เด็กๆคงทราบกันดีใช่ไหมคะ เราไปไหนกันคะ เราไปฝึกอ่านภาษาไทยกันต่อเลยค่ะ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ 15 แล้วนะคะ เด็กขา ส่วนจะเป็นคำอะไรบ้างนั้น เด็กๆคะ ไปค่ะ เราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กขา เด็กเปิดหนังสือไปหน้า 26 นะคะ หน้าหนังสือจะอยู่ด้านล่างนะคะ 26 ค่ะลูก เรามาดูคำสั่งเลยนะคะ อ่านเป็นคำเรียงจากซ้ายไปขวาโดยไม่ต้องสะกดคำ อ่านเป็นคำเรียงจากซ้ายไปขวาโดยไม่ต้องสะกดคำนะคะ เรามาดู คุณครูจะทบทวนสระกันก่อนนะคะลูก นี่คือสระอา สระอี สระอู สระอือ สระเอ สระแอ สระโอ แล้วก็สระอค่ะ เราไปอ่านกันเลยนะคะ อา อี อู อือ เอ แอ โอ อ นะคะ อันนี้คือพยัญชนะ ออ่าง ออกเสียงเป็นอ ต่อไปค่ะ นี่คือพยัญชนะต้นคือกอนะคะ ออกเสียงเป็นกอ กา กี กู กือ เก แก โก กอ ต่อไปค่ะ บรรทัดที่ 3 ออกเสียงพยัญชนะเป็นคอนะคะ คอ คา คี คู คือ เค แค โค คอ นะคะ ต่อไปค่ะ ออกเสียงเป็นงอ นะคะ งา งี งู งือ เง แง โง งอ ค่ะ ต่อไปค่ะ ออกเสียงเป็นจอค่ะ จา จี จู จือ เจ แจ โจ จอ ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ ออกเสียงเป็นอะไรคะลูก ออกเสียงเป็นพยัญชนะอะไรคะ ชอค่ะ อ่านว่านะคะ ชา ชี ชู ชือ เช แช โช ชอ นะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะลูก บรรทัดสุดท้ายเลย อันนี้ออกเสียงเป็นอะไรคะลูก ออกเสียงเป็นซอค่ะ ซอ ซา ซี ซู ซือ เซ แซ โซ ซอ นะคะ เด็กขา เด็กฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เป็นอย่างไรคะ เด็กอ่านได้กันใช่ไหมคะ เยี่ยมทุกคนเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กคะเด็กเปิดหนังสือไปหน้า 27 นะคะลูก 27 มี 2 กับ 7 นะคะ ตัวเลขจะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็ดูคำสั่งเลย อ่านเป็นคำเรียงจากซ้ายไปขวาโดยไม่ต้องสะกดคำนะคะ อ่านเป็นคำเรียงจากซ้ายไปขวาโดยไม่ต้องสะกดคำนะคะเรามาดูสระกันเลยสระอาสระอีสระอูนะคะสระอือสระเอสระแอสระโอแล้วก็สระอค่ะให้เด็กสังเกตนะคะสระอาอยู่ด้านหลังสระอีด้านบนสระอูอยู่ด้านล่างตัวอักษรนะคะสระอืออยู่ด้านบนสระเออยู่ด้านหน้าสระแออยู่ด้านหน้าสระโออยู่ด้านหน้าแล้วก็สระออยู่ด้านหลังค่ะเรามาดูค่ะคำแรกเลยนะคะวาวีวูวือเว แว โว วอ ต่อไปค่ะบรรทัดที่2ค่ะพยัญชนะอะไรคะต่อค่ะออกเสียงเป็นต่อตาตีตูตือเต แต โตตอต่อไปค่ะบรรทัดที่3ค่ะ มามีมูมือเม แม่โมมอค่ะต่อไปค่ะเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ตัวพยัญชนะอะไรคะสัมพันธนะนอนะคะออกเสียงเป็นนอนานีนูนือเน แนโนนอค่ะต่อไปค่ะออกเสียงเป็นอะไรคะลูก ออกเสียงเป็นบอใช่เลยค่ะบาบีบูบือเบ แบ โบ บอค่ะเด็กอ่านตามคุณครูไปเลยนะคะถ้าใครอ่านได้อ่านพร้อมกับคุณครูไปเลยนะคะต่อไปค่ะ ป้านะคะออกเสียงเป็นปอค่ะป้าปีปูปือเป แปโป ปอค่ะเด็กขาต่อไปค่ะบรรทัดสุดท้ายเลยนะคะออกเสียงเป็นอะไรคะลูกออกเสียงเป็นพยัญชนะอะไรคะออกเสียงเป็นพอใช่เลยค่ะพาพีภูพือเพ แพโพพอโอ้ยเด็กเยี่ยมมากเลยค่ะตบมือให้รัวๆเลย ต่อไปนะคะเด็กๆคะต่อไปค่ะเรามาดูหน้านะคะ28มี2กับ8ดูคำสั่งนะคะว่านะคะอ่านเป็นคำเรียงจากซ้ายไปขวาโดยไม่ต้องสะกดคำค่ะเด็กคะเหมือนเดิมนะคะต่างกันตรงที่อะไรคะพยัญชนะต้นก็คือด้านหน้าตรงนี้นั่นเองนะคะสระเหมือนเดิมค่ะลูกสระเหมือนเดิมนะคะออกเสียงเป็นอะไรคะ ออกเสียงเป็นฟอใช่เลยค่ะฟอนะคะไปกันเลยค่ะฟาฟีฟูฟือเฟ แฟ โฟ ฟอค่ะต่อไปค่ะออกเสียงเป็นอะไรคะ ทอค่ะเยี่ยมค่ะเด็กค่ะ ทา ทีทูทือเท แท โท ทอ ต่อไปค่ะออกเสียงเป็น ยอค่ะยายียูยือเย แย โย ยอ เยี่ยมมากเลยค่ะต่อไปค่ะออกเสียงเป็นอะไรคะรอค่ะ รอค่ะรารีรู รือเร แรโร รอนะคะต่อไปค่ะอันนี้ออกเสียงเป็นอะไรคะลอลิงก็ออกเสียงเป็นลอนะคะลาลีลูลือ เล แล โล ลอนะคะต่อไปค่ะออกเสียงเป็นอะไรคะลูกออกเสียงเป็น คอนะคะคือพยัญชนะคอควายนะคะหัวอยู่ด้านนอกค่ะถ้าดอเด็กหัวอยู่ด้านในไปเลยค่ะ คาคีคูคือเค แค โค คอนะคะเยี่ยมเลยค่ะเด็กค่ะต่อไปค่ะออกเสียงเป็นอะไรคะลูกออกเสียงเป็นหอนะคะฮาฮีฮู ฮือเฮ แฮ โฮฮอโหเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กค่ะขอชื่นชมเลยค่ะเด็กฝึกอ่านบ่อยๆนะคะลูกอ่านซ้ำๆเด็กก็จะเป็นนักอ่านที่เยี่ยมเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้คุณครูก็ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ